ขอชกรุ่นสตรอเวทต่อค่ะเอาเข็มขัด
เอาแชมป์คืน
I cannot
<laughs>
<laughs> สมองไม่ทำงาน
It's okay. It's okay.
สวัสดีครับคามิล่า
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วย ต้องขอให้ตัวเรานะฮะช่วยเล่าถึงความรู้สึกหลังจากชกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ
Um, first of all, congratulations for the victory. Um, how's your feeling after this fight?
Thank you so much. Um, <laughs> I feel okay, a bit sad because uh, I didn't get my belt, uh, but uh, next time uh, I will make the weight. And yeah, um,
อืม ก็
I'm not sure about the performance because I, I saw double the whole fight, so I think it was quite sloppy.
ก็ดีดีใจค่ะแต่ก็เสียใจนิดหน่อยที่ทำน้ำหนักไม่ได้ค่ะคราวหน้าก็จะพยายามทำน้ำหนักให้ได้ค่ะพยายามให้มากขึ้นค่ะก็เออยังไม่แน่ใจว่าที่ทำไปอ่ะมันดีแค่ไหนแต่ว่ารู้สึกว่าคงแบบคงจะดีได้กว่านี้อะค่ะ
คู่ต่อสู้มีอาวุธอะไรที่สร้างปัญหาให้กับตัวคุณมากนักมากมาก
Um, is there anything that um, Natalia was like doing and it and it trouble you like her striking?
Um, yeah, she had very good boxing. She got me good in the first round, and I couldn't see much <laughs> the fight.
ก็เออ skill หมัดของนาตาเลียดีมากๆค่ะแล้วก็เหมือนช่วงยกแรกเนี่ยก็คือถือว่าทำให้เขาค่อนข้างลำบากเหมือนกันค่ะแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะ
แสดงว่ามีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ยกแรกแล้ว
So you got injured since the first round?
Yeah, <laughs> very quickly, and I was like, oh shit, I cannot stop now. I have to continue.
บอกว่าใช่ค่ะตั้งแต่ยกแรกค่ะตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันค่ะกลัวจะเอ่อกลัวจะมีปัญหาค่ะก็เลยคิดว่าต้องเหมือนแบบต้องต้องจบเกมให้เร็วค่ะ
เอ่ออาการในยกแรกก็คือมองไม่เห็น มองไม่เห็นที่ที่ที่จะหมายถึงเนี่ยที่จะสื่อก็คือ มองไม่เห็นทั้งสองข้างเลย หรือว่ามองมองมองไม่เห็นข้างเดียวหรือยังไงครับ หรือมองเห็นแค่บางส่วนหรือยังไงครับ
You said you couldn't see, so it's like this one, right? This eye.
Yeah, this eye, and it was all blurry, and I think she was like, whoa. <laughs>
บอกว่าก็มองไม่เห็นข้างเดียวค่ะข้างที่เห็นเขียวเนี่ยค่ะอืมก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่ามองไม่ชัดแล้วก็รู้สึกว่าภาพมันเบลอๆค่ะ
ตอนนี้เขามีอาการไงครับเกี่ยวกับตา
Um how does it feel right now? Your eye?
Yeah, it's okay. Uh, it's okay.
ก็ได้อยู่ค่ะตอนนี้ก็ก็ไม่ไม่เป็นอะไรมากค่ะ
ในช็อตที่น็อกครับ ในช็อตที่น็อกเกิดอะไรขึ้นครับ ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อย
Um, the second that it wa- that you got the knocked out, what happened there?
Um, no, I saw she got hurt with a body shot, and then I was like, why she? Um, she kind of went into the ropes, and I was like, whoa, whoa, what's happening? Like, I, I want a clean knockout, you know, but she T K O, I think, yeah.
ก็ตอนนั้นจังหวะนั้นนะคะก็ต่อยเขาแล้วเขาก็เหมือนทรุดลงไปค่ะแล้วก็ตอนนั้นยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็รู้สึกว่าต้องเหมือนแบบต้องเอ่อใส่อาวุธต่อค่ะเพื่อที่จะปิดเกมค่ะ
คิดว่ามันจบเลยไหมในช็อตนั้นหรือในไม้นั้น
At that second, were you sure that like the the game is over?
Yeah, I was quite sure because um, she went too far down to get back up again.
อืมก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าน่าจะจบแล้วค่ะเพราะว่าเขาย่อตัวลงไปคิดว่าเขาไม่น่าจะเอ่อยืดตัวขึ้นมาแล้วอะค่ะ
แต่คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งคู่ต่อสู้ของคุณมีความเห็นว่าจริงๆแล้วเกมมันยุติไวไป มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
Um, your opponent thought that the game finished too early. Do you, how what do you think about that?
Um, I don't know. I think, uh, yes, maybe she could have gone up, but uh, I think I would finish quite soon after that anyways.
ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะอันนั้นก็คงเป็นความเห็นของเขาค่ะแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าก็แบบปกติแล้วค่ะ
สมมุตินะครับสมมุติสมมุติว่าโอเรียคอสให้โอกาสคู่ต่อสู้คุณคือนาตาเลียขึ้นมาชกต่อ คุณคิดว่า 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 คุณยังจะชนะเป็นฝ่ายชนะอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
Um, suppose that she didn't get a knock, you didn't get a knockdown at that second. Do you think you would be able to finish her the next round?
Yeah, I would. Um,
อืม
yeah, I think so.
อืมก็ถ้าค่ะถ้าณวินาทีนั้นไม่ได้น็อกเอาท์ค่ะก็ค่อนข้างมั่นใจว่ายกต่อไปค่ะยังไงก็ชนะแน่นอนค่ะ
ถึงตอนนี้ประเมินได้หรือยังครับว่านี่จะเป็นไฟต์สุดท้ายในพิกัดรุ่นนี้
Would you say that this is your last fight in strawweight?
No, I would not say that. Um, I think if I get more notice next time before my fight, I will make the weight.
ไม่ค่ะยังไงก็จะพยายามให้มากขึ้นในการทำน้ำหนักรุ่นสตรอเวทค่ะ
ยังมั่นใจว่าจะเอาเข็มขัดที่คุณสูญเสียไปกลับคืนมา
You're confident that you would get your belt back?
Yeah, it's my belt and I want it back.
มัน
ยืนอ่า
ค่ะมากค่ะมั่นใจค่ะว่าจะนำเข็มขัดที่เสียไปกลับมาให้ได้ค่ะ
ยืนยันกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค อ่ะ สุดท้ายนี้ แฟนๆ มวยชาวไทยหรือทั่วโลกอ่ะ รอเชียร์คุณอยู่เยอะมาก มีอะไรจะบอกพวกเขาครับ
Um, you have so many fans um, in Thailand and also around the world who love you.
Yes.
So is there any message for them?
I want to say thank you everyone so much for your support. Uh, after me not waking ma- uh, weight, uh, <laughs> everyone wrote to me. I'm very, very thankful. Uh, my opponents, old opponents, and people very high up there uh, reached out to me, and I'm very thankful. It kept me going. I was a bit sad after that, uh, that I didn't make it, but all your support through social media really helped me. And I just want to say thank you to everyone who came to cheer me on today and all around the world. ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เอิ่มก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะสำหรับเหมือนกำลังใจอะค่ะที่ส่งมาก็ทั้งคนแฟน ๆ ทั่วไปแล้วก็เอ่อนักมวยด้วยกันค่ะ ที่เขาอาจจะมีประสบการณ์มากขึ้นก็ส่งมาให้กำลังใจ อยากจะบอกทุกคนว่าข้อความทุกอย่างเนี่ยคือมีความหมายกับเขามาก ๆ ค่ะ แล้วก็ทำให้เขามีกำลังใจที่จะไปต่อค่ะ
เออนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
Do you wanna thank in Thai?
Ah, no, I'm too shy.
<laughs>
นะนะนะรบกวนให้เขาพูดภาษา
No,
ไทยได้ไหมบอก
my head don't work right now. <sighs>
จะ say ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเขาพูดอีกประโยคได้ไหม
เนี่ยเออเดี๋ยวอ่ะ
ขอเขาพูดอีกประโยคขอเขาพูดว่าเออหนูขอชกรุ่น strawweight ต่อ และขอทวงเข็มขัดแชมป์คืน
Nej, jag vågar inte.
ได้ไหมยาวไปไหม
Jag vågar inte.
สมิลา can you say in Thai that ขอชกรุ่นสตรอเวทต่อและจะทวงเข็มขัดคืน you understand?
Huh?
แบบว่า like you you want to stay in strawweight and you get the belt back in Thai.
Uh, can you say in Thai?
อืมขอชกรุ่นสตรอเวทต่อและจะเอาเข็มขัดคืน
อ่ะโอเค
good อืม
I ลืมแล้ว
เอออ่ะลืมแล้วเหรอบอกว่า
หนูขอทวง
ขอ อ่ะ
ขอชกรุ่นสตรอเวทต่อ
อ่ะโอเค ขอชกรุ่นสตรอเวทต่อค่ะ
และจะเอาเข็มขัดคืน
ฮะ
เอาเข็มขัดคืน
และ
เอาเข็มขัด
เอาแชมป์คืน
I cannot
คือ <laughs>
<laughs> สมองไม่ทำงาน
It's okay It's okay ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
โอเค โอเคได้ได้ขอบคุณครับขอบคุณ
โอเค
ไม่เป็นไร
ครับ very good very good
ขอบคุณ มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ